นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์นั้น กราบทางพระธรรมและพระอริยสงฆ์สาวกเจ้าทั้งหลาย ซึ่งเป็นเจ้าของธรรมวินัยไตรสิกขาน้อยใหญ่ บัดนี้ผงข้าทั้งหลายขอวิสัชนาธรรมวินัยคำสอนของพระพุทธเจ้า เพื่อว่าจะรู้ข้องดเว้นและข้อวัดปฏิบัติ ตามที่พระองค์เจ้าทรงบัญญัติไว้ ตั้งต่อจากนี้ไป โอวาทพระพุทธเจ้าทรงสอนสามอย่าง หนึ่งทรงสั่งสอน เพื่อให้ผู้ฟังรู้ยิ่งเห็นจริง ในสิ่งที่ควรรู้ควรเห็น สองทรงสั่งสอนมีเหตุคือผู้ปฏิบัติตาม ย่อมได้รับ มีเหตุผู้ฟัง หรือตองตามเหตุผลต้นปลายของธรรมะนั้น ย่อมรู้ยิ่งเห็นจริงตามธรรมะนั้น สามทรงสั่งสอนเป็นอัศจรรย์คือผู้ปฏิบัติตามย่อมได้รับประโยชน์เท่าที่ควร ที่ได้ประพฤติปฏิบัตินั้น ฉะนั้น ทรงสั่งสอน คือผู้ปฏิบัติตาม ย่อมได้รับประโยชน์เท่าที่ควรนั้น ทรงสั่งสอนอย่างไร ฟังข่าวแล้ว ในพระสูตรทุกประเภทก็ล้วนแล้วแต่ทรงสั่งสอนให้ พุทธบริษัทสี่ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาปฏิบัติเท่านั้นแหละเมื่อปฏิบัติแล้วจะยัง สิ่งที่ควรรู้ควรเห็นให้เกิดขึ้น ในจิตใจของผู้ปฏิบัตินั้น สิ่งอื่นพระเจ้าไม่ต้องการ ปริยัติถึงการศึกษาเล่าเรียนแต่แนวพระองค์เจ้าจึงเน้นหนักในปฏิปติคือปฏิบัติบูชาพระองค์เจ้า นั่นแหละ จึงจะล่วงรู้ สิ่งที่ควรรู้ควรเห็นได้ นอกจากนั้นไม่มีฉะนั้น ธรรมที่ควรรู้นั้นจะทำอย่างไรสิ่งที่ควรรู้ควรเห็นนั้น จะประพฤติปฏิบัติอย่างไรพระนนท์เจ้ากราบทูลพระองค์เจ้า จะให้เราสาวก ผู้ยังไม่บรรลุธรรมนั้น ประพฤติวัดปฏิบัติอย่างไร ใครในธรรมะประเภทใดจึงจะควรรู้ควรเห็นในสิ่งที่ควรรู้ควรเห็น และเป็นที่อัศจรรย์ผู้ปฏิบัตินั้น ได้รับผลเท่าที่ควรโดยไม่ผิดหวังพระองค์เจ้าจึงทรงแสดงในสมถกรรมฐาน สมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐาน กรรมแปลว่าการกระทำฐานแปลว่าที่ตั้ง วิปัสสนาแปลว่า ทำให้แจ้ง ทำให้แจ้งซึ่งไตรวัฏโลกธาตุ อันนั้นแหละอันนี้เป็นแต่คำพูดของเจ้าอธิบายย่อๆพระนนท์ก็ทูลถามอีกต่อไป กรรมฐานเพื่อการกระทำนั้นจะทำอย่างไรวิธีการกระทำนั้นข้าพระองค์จะได้ทรงจำไว้วิปัสสนาที่ทำให้แจ้งไตรวัฏโลกธาตุนั้นจะทำอย่างไรมันจึงจะแจ้ง ขอพระองค์เจ้าจึงทรงแสดงไขให้ทราบ พระองค์เจ้าก็แสดงตั้งแต่เป็นเข้าเงียนสมถกรรมฐาน ทำใจให้สงบ อยู่ในสมถกรรมฐานอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่ง เช่นบริกรรมพุทโธธัมโมสังโฆ หรือมรณะสุสติมรณสติ พิจารณาความตายเป็นลมของสติ อยู่ทุกลมหายใจเข้าออกหรือพิจารณากายคตาสติปัฏฐาน พิจารณากายตัวเล็กคนอื่นเห็นว่าเป็นของไม่สวยไม่งามปฏิกูลสกปรกโสโครกน่าเกลียดภายนอกมีของหุ้มห่ออยู่ภายในนั้น มีแต่ของสกปรกโสโครกไม่มีสาระแก่นสารพิจารณาเห็นว่าเป็นของไม่มีสาระแก่นสารไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตานั่นแหละ จิตนั่นจึงจะเกิดความสังเวช แต่พิจารณาแล้ว แต่จิตมันเป็นไปนั้นจะทำอย่างไรอีกพระองค์เจ้าให้ทำความเพียรอดนอนผ่อนอาหารเจริญสมถกรรมฐานเดินจงกรมยืนภาวนานั่งสมาธิอดนอนผ่อนอาหาร ทำความเพียรแผดเผากิเลสให้เราร้อนทั้งวันคืน ความเพียรและจิตนั้นจะนำกิเลสสิ่งที่ทำจิตเราร้อน และจะนำอภิชฌาและโทมนัส ออกจากดวงจิตได้ ทำความเพียรนั้นจะทำน้อยมากสักปานใด พระนนทูลถามองค์เจ้าแถลงไขว่าเดินจงกรม บทบาทขั้นแรกสั่วมอง เดินจงกรมเข้าสู่ทางเดินกรมแล้ว สถานที่นั้น ก็ทำให้ยาวดีมาก ได้ยาวได้อะไรดีมากให้เตียนสะอาดแล้ว ก็ให้ทางเดินกรมนั้นหลงไปตามทิศตะวันตกตะวันออกอันนั้นแหละมันจึงไม่ขวาง ถ้าขวางตะเวนแล้ว การเดินจงกรมนั้นจิตก็ไม่สงบเพราะมันขวาง ต้องให้หลองตาม แม้เราตถาคตอานนท์ จะประสูติออกจากครรภ์มารดานั้น พระราชมารดาท่านก็เอามือแขนมาหลัง หันหน้าสู่ทิศตะวันออก เราตถาคตคอกมาแล้วก็ยืนไปทิศตะวันออกเจ็ดเก้า นั่นแหละเมื่อเราตถาคตจะ ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณขึ้นโลก เราตถาคตก็นั่งหันหน้า สู่ทิศตะวันออก แม่น้ำเนสลาขวางหน้า หันหลังสู่ต้นโพ นั่นแหละจึงได้ตรัสรู้ ฉะนั้นการที่พระโยคาวจรเจ้าทั้งหลาย จะเจริญสมถกรรมฐานต้องทำให้ถูกอย่างนี้ นั่นแหละ ทำทางเดินกรมให้ยาวเตียนสะอาด เข้าสู่ทางเดินกรมแล้ว เดินอยู่ทิศตะวันตกหันหน้าสู่ทิศตะวันออก ยกมือขึ้นไหว้โค ใครเป็นครูเราตถาคต ผู้ตรัสรู้เองโดยชอบนี่เป็นครูของมนุษย์ เทพพระนิกรในโลกสาม ไม่มีผู้อื่นที่จะยิ่งไปกว่า พระธรรมเป็นนิยานิกธรรมนำออกเราก็เคารพพระธรรมอานนท์ แม่สร้างสรรค์บารมีมานี่น้อยมาก ก็เคารพพระธรรมนั่นแหละ และพระพุทธเจ้าทั้งหลายแต่ปรางก่อนโน้น แม่พระอริยสงฆ์เจ้าทั้งหลายเกิดขึ้นจากการฟังธรรมะเราเป็นผู้แนะนำ นั่นแหละ ทีนี้ก็ยกคือ มือขึ้นไหว้ครูพุทโธธัมโมสังโฆสนังสามิ สรนังแปลว่าที่พึ่งอานนท์คัสสามิถึงแล้ว ด้วยการที่จะปฏิบัติบูชานี่นั่น อันนั้นแหละจำไว้พระนนท์เป็นพระหูสูตรก็จำไว้ นั่นแหละเดิน1 ชั่วโมง วางมือ ซ้ายลงใต้พกพระมือขวาทับ เราจะเดินจงกรมบูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เอาบุญนะอานนท์ จะเดินจงกรมบูชาผู้บังเกิดเกล้า คือบิดามารดาผู้บังเกิดเกล้านั้นเพราะสมบัติทางปวงนี้ธาตุสี่และน้ำลมไฟหัวหนึ่งแขนสองขาสอง อวัยวะทุกประเด็นนี้เป็นสมบัติของผู้บังเกิดเกล้า คือบิดามารดานั้น นั่นแหละเราจะเดินจงกรมบูชาคุณของท่าน นึกถึงคุณของท่านเสียก่อน ผู้มีอุปคุณมากไม่เลิกละ จึงจะเป็นไป นั่นแหละ แล้วก็วางมือซ้ายลงใต้ปกผ้ามือขวาทับ ก้าวขวาว่าพุทโธก้าวซ้ายว่าธัมโม ก้าวขวาว่าสังโฆ เป็นการฝึกสติ อบรมจิตให้มีสติให้จิตมีปัญญา อยู่กับจิต ไม่ไปอื่น นั่นแหละเพราะท่องเที่ยวเกิดดับภพน้อยภพใหญ่ ก็เป็นสัตตวโลกสัตวะแปลว่าเป็นผู้คล้องอยู่ด้วยความอยากและความหลง ไม่มีวันจบสิ้น นั่นแหละอานนท์ที่จะมาฝึกจิตให้จิตมีสติให้มีจิตมีปัญญา รู้เท่าต่อภพชาติสังขาร รู้เท่าต่อ ภพชาติรู้เท่าต่อวิธีการของจิตและกิเลสนั้นมันจะไปอย่างไร นั่นแหละ ดวงจิตนี้ท่องเที่ยวภพน้อยภพใหญ่เป็นเปรตจวตะสงสาร อยู่เป็นนิจเปรตแปลว่า เป็นผู้ท่องเที่ยวเกิดดับในภพน้อยภพใหญ่ไม่มีเป้าหมายปลายทาง เปรตแปลว่าเป็นผู้อดอยากยากแค้นแสนกันดารอยู่ เต็มไปด้วยลาภยศสรรเสริญสุขเต็มไปด้วยกิเลสกามวัตถุกาม เต็มไปด้วยรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสกินเป็นอาหารเกินกินตั้งแต่ยาพิษภพน้อยภพใหญ่กิเลสนั้นเป็นยาพิษใหญ่ เป็นเครื่องเสียบแทงกลืนกินลงไปแล้วก็ลอยรัดผูกมัดทำให้ใจนั้นมืดเมามืดพบเบื้องต้นท่ามกลางเบื้องปลายไม่รู้มีแต่มืดเมา กิเลสนั้นเป็นของเมาและเป็นของเหล่าร้อน อันนั้นแหละแปลว่าเป็นผู้มีภพชาติอันไม่มีวันกำหนดกฎหมาย ไม่มีวันจบสิ้น จะท่องเที่ยวอย่างนั้นภพน้อยภพใหญ่เรียกว่าเปรต ผู้ที่พ้นจากกำเนิดเปรตก็เป็นผู้มาเจริญสมถะธรรมวิปัสสนาธรรมนะ ขยำเสียซึ่งกิเลส จิตได้บรรลุนิยโตธรรมนับตั้งแต่ อริยบุคคลชั้นต้นชั้นกลางชั้นที่สุด อันนั้นแปลว่าเป็นผู้พ้นจากแล้วกำเนิดที่เป็นเปรตอานนท์ นั่นแหละดวงจิตนี่เป็นจิตพระเนจรพระเนจรแปลว่าไปอยู่ ไปอยู่ไปสู่ภพน้อยภพใหญ่นั่นแหละกามภพรูปภพอรูปภพไปอยู่อย่างนั้น ไม่มีวันจบสิ้นการหยุดการนั่นไม่มีมีแต่ไปกับไปเกิดภพนี้ชาตินี้แตกดับทำลายภพชาติสังขารทอดทิ้งนอนทับอย่างนี้แล้วดวงจิตนั้น ก็เป็นจิตสัมภเวสีสัมภวาภเวหวันติ แสวงหาภพที่ไปอยู่ภพอย่างหน้านั้นนั่นแหละ ไม่มีวันจบสิ้นเหมือนกันพระอาทิตย์พระจันทร์ วันนี้ก็ขึ้นแล้ว ขึ้นสู่ท้องฟ้าเที่ยงวันบ่าย 1 2 3สุดท้ายก็อัสดงคตดับไปเท่านั้น นั่นแหละการเกิดการดับการท่องเที่ยวภพน้อยภพใหญ่ของดวงจิตโลกคือหมู่สัตว์ก็สันนั้น ไม่มีวันจบสิ้นเมื่อมีไปอย่างนั้นมีแต่มืดกับมืดมีแต่ทุกข์กับทุกข์มีแต่เราร้อนกับเราร้อน มีแต่หลงกับหลงมีแต่สวดสาละมกหาดีไม่ได้หาได้ไม่ดี นั่นแหละหาได้ได้แต่ของไม่ดี คือกิเลสโลภโกรธโมหะตัณหากรรมสวดสาละมกนั่น อันนั้นแหละเป็นข้อสำคัญนั่นแหละ ที่เดินฝึกจิตให้จิตอยู่กับ มีสติปัญญา ให้จิตอยู่กับปราชญ์คือพุทโธธัมโมสังโฆจิตนั้น เมื่อปราชญ์เข้าสิงสถิตจิตใจแล้ว ใจนั้นจะคอยรู้เท่าต่อเหตุการณ์ภพชาติการท่องเที่ยวภพน้อยภพใหญ่อันนี้ข้อสำคัญ นั่นแหละการฝึกก็เพียงว่า ให้จิตมีสติที่มีปัญญาและว่าการเป็นการเดิน อบรมบ่มอินทรีย์ให้แก่ขึ้นทุกระยะศรัทธาอินทรีย์ วิริยะอินทรีย์สติอินทรีย์สมาธิอินทรีย์ปัญญาอินทรีย์ อันนี้บ่มมันแก่ด้วยการฝึกด้วยการเดินจงกรม และก็การบำเพ็ญบุญกุศลวัด วัดตังเป็นเครื่องตักตวงซึ่งมรรคผลธรรมวิเศษ วัดตังเป็นแปลว่าเป็นเครื่องนำสัตว์ออกจากโลกวัฏทุกข์ไปถึงปรมัตถสุขเป็นที่แล้ว อันนี้ข้อสำคัญจำไว้ นั่นแหละ ฝึกให้มีสติก้าวขวาว่าพุทโธก้าวซ้ายว่าธัมโมก้าวขวาว่าสังโฆ ไปถึงสุดกลมทางโน้นก็เวียนขวา ตามวิธีการสมบัติเราตถาคตให้มันถูกต้องทุกอย่าง นั่นแหละถึงชั่วโมงแล้ว พอถึงชั่วโมงแล้ว เดินอยู่ทิศตะวันตกหันหน้าสู่ทิศตะวันออก หายใจเข้าว่าโพพุทออกว่าโธเท่านั้น อยู่กับอานาปานสติกรรมฐาน หายใจเข้าก็พุทออกว่าโธ หายใจละเอียด กำหนดละเอียดเข้าทุกทีจนมันจะขาดไม่ขาด บางทีในขณะนั้น ละเอียดเข้าละเอียดเข้าทุกทีจิตมันปล่อยวางอารมณ์ทุกสิ่งอย่างร่วมเข้ามาอยู่กับพุทโธกับสติ กับจิต ต่อจากนั้นจิตมันก็วางก็มีในขณะนั้น จิตก็รวม ลงไปขณะนั้น บางทีก็ถึงฐานอุปาจาระ บางทีก็อัปคณิกะ สมาธิ บางทีก็ลงถึง อุปาจารธรรม เมื่อลงถึงฐานเหล่านั้นแล้ว อันนั้นด้วยการฝึก อันนั้นเป็นผลของการฝึกอุปาจารธรรมนั่นเป็นผลของการฝึกขณิกะธรรมนั่นก็เป็นผลของการฝึก การฝึกสติ ให้มีพุทโธธัมโมสังโฆอำนาจ พุทโธธัมโมสังโฆจะขยำนำจิตเข้าสู่ความสงบได้ นั่นแหละข้อสำคัญ คงที่ก้าวหน้า คงที่มองก้าวหน้ามอง30ก้าวหน้า2 ชั่วโมงก้าวหน้า3 ชั่วโมงขึ้นไปเป็นระยะ อันนี้ทำความเปลี่ยนตีกิเลสและธาตุขันธ์ให้มันแตกละเอียด เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ไม่มีอะไรเป็นเขาเป็นเรา นั่นแหละจิตนั้นจึงจะเบื่อหน่ายคลายความกำหนัด ไม่หลงยึดภพชาติสังขารอีกต่อไป อันนี้ข้อสำคัญ นั่นแหละเมื่อจิตมันลงถึงฐานนั้นแล้ว ในขณะนั้น พระโยคาวจรเจ้าทั้งหลาย เมื่อลงถึงฐานอุปาจารธรรมเหล่านั้น ก็เร่งพิจารณาภพชาติสังขารนะ ความเกิดเป็นทุกข์ความแก่เป็นทุกข์ความเจ็บเป็นทุกข์ความตายเป็นทุกข์ซ้ำซ้ำซากซาก ท่องเที่ยวภพน้อยภพใหญ่ตายทอดทิ้งภพชาติสังขาร ลงนอนทับแผ่นดินไว้แผ่นดินเป็นที่รวบรวมไว้ทุกภพทุกชาตินั่นแหละอานนท์ นี่แหละพระโยคาวจรเจ้าทั้งหลายเมื่อจิตลงถึงฐานนั้นแล้ว ก็ไม่รอลั่งอยู่ รีบทำงานวิปัสสนากรรมฐานขั้นผลเกิดขึ้นจากอุปาจนะ กรรมฐาน ที่เกิดขึ้นนั้น เร่งรัดพิจารณาแล้วพิจารณาเล่า ทางเขาและเราภพน้อยภพใหญ่ แล้วก็เที่ยวเกิดเที่ยวตายท่องเที่ยวทอดทิ้งสมบัติพระสถานไว้ทั้งหมด และเห็นว่าเป็นสมบัติกลางเท่านั้น ไม่แน่นอนทั้งภายในภายนอกอาศัยชั่วคราวเท่านั้นแหละโลกคือหมู่สัตว์ นั่นแหละผลสุดท้ายก็ทอดทิ้งไว้กับโลกทั้งหมดเอาไปด้วยไม่ได้ อันนั้นเห็นเป็นอย่างนั้นพระโยคาวจรเจ้าทั้งหลาย บางจำพวกก็มาเห็นว่าเรามาอยู่กับของตาย ตายแล้วก็แก่เน่า มาอยู่กับของแก่ของเจ็บของตาย เปื่อยเน่าสาบสูญไม่มีอะไรเป็นเขาเป็นเรา นั่นแหละพระโยคาวจรเจ้าทั้งหลายเมื่อเห็นเป็นอย่างนั้นก็เบื่อหน่ายภพชาติความเป็นมาเป็นอยู่เป็นไปในวัฏสงสาร นั่นแหละ ที่นี้พระโยคาวจรเจ้าทั้งหลายเห็นเป็นอย่างนั้นก็ยึดดาบเพชรคือปัญญาตัด สังโยชน์10ปัจจัย10ทำลายให้แตกกระจับกระจายย่อยยับสับสูญไปหมดสิ้น ดวงจิตนั้น ที่ปัญญาลื้อถอน อาสวะเคี่ยงดองอาสวะหิออกจากจิตแล้วนั้น จิตนั่นก็หลุดพ้นจากเคี่ยงจองจำหลุดพ้นแล้วจากของร้อน และไม่มีอะไรยังมืดก็ไม่มีเมื่อจิตหลุดพ้นล่วงพ้นทุกข์ไปแล้วนั้น วัฏทุกข์ไม่มีอยู่ที่จิต นรกเปรตอสุรกายเดรัจฉานก็ไม่มีที่จิต โลกสามไม่มีพรหมโลกรูปพรหมก็ไม่มีการท่องเที่ยวโลกภพน้อยภพใหญ่ไม่มีเพราะกิเลสนั่นเป็นสมบัติของการเกิดแก่เจ็บตายเป็นสมบัติของโลกวัฏทุกข์นั่นแหละเป็นเครื่องรึงรัดผูกมัดดวงจิตของโลกคือหมู่สัตว์ไว้ให้เวียนเกิดเวียนตายในภพน้อยภพใหญ่ไม่มีวันจบสิ้นได้ นั่นแหละพระโยคาวจรทั้งหลายเมื่อเห็นเป็นอย่างนี้ท่านก็เบื่อหน่าย ทำลายสังโยชน์จิตปัจจัยสิบ ออกจากใจเสียได้ ใจนั้นก็หมดสันตติเที่ยงสืบต่อ นะเพราะไม่หมดเสียแล้ว เปรียบก็มาเหมือนกันกับว่าผลไม้ สิ้นยางแล้วยาไปเพาะปลูกก็ไม่เกิดอีกอันนี้สันใด ใจพระโยคาวจรเจ้าทั้งหลายก็สันนั่นแหละอานนท์ นั่นแหละ ผู้เจริญสมถกรรมฐาน วิปัสสนากรรมฐานเพ่ง พินิจพิจารณาขันธ์ห้าขันธ์สี่ให้แตกละเอียดน้อมลงสู่ไตรลักษณ์อนิจจตาไม่เที่ยง ทุกขตาก็เป็นทุกข์อนัตตาไม่ใช่เขาไม่ใช่เรา พิจารณาให้ย่อยยับไปทุกขณะ เห็นเป็นอย่างนั้นตีขันธ์ห้ามันแตกด้วยปัญญาวิปัสสนา ตีขันธ์ห้าแตกแล้วให้เราอยากได้ไม่มีต่อไปขันธ์สี่ก็แตกละเอียด ไม่มีอะไรเป็นสัตว์เป็นบุคคลตัวตนเราเขาเห็นจริงแจ้งชัดอย่างนั้น แล้วก็เบื่อหน่ายภพชาติสงสารเกิดมาแล้วมีแต่ทุกข์กับทุกข์แม้ความสุขนั้นน้อยนิดเดียวเพื่อระยะเกิดไปถึงระยะ70 ปี 80 ปีก็หมดแล้วทุกข์มีหมดแล้วสุขมีแต่ทุกข์เกิดขึ้นเผาเท่านั้น นั่นแหละพระหเวปัญจขันธา ขันธ์ทั้งห้าเป็นพระหนัก เพราะเป็นมันเป็นของทุกข์ทุกข์ก็แก่เจ็บตายขันธ์สี่ขันธ์ห้า นั่นแหละไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาดอกอันนี้ข้อสำคัญมั่นหมาย นั่นแหละพิจารณาแล้วพิจารณาเราบทบาทประเภทนี้นั้น เมื่อจิตลงถูกอุปาจารธรรมเหล่านั้นต่อจากนั้น ก็พิจารณาแสงสว่างเกิดขึ้นอันนั้นเป็นสังขารอานนท์และปุญญาสังขาร บุญเกิดขึ้นจากการฝึกจากการเจริญสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานอันนั้นแหละ พึงดีใจ บุญยังสุขขังที่เป็นสังขยมเห บุญนั้นที่สะสมให้มีแล้ว อันนั้นแหละเป็นมรรคเป็นเครื่องส่งโน้นจิตให้เข้าสู่ความสงบเป็นเหตุมรรคผลธรรมเศษนั้นเป็นผล อันนั้นแหละเป็นสมบัติดีเลิศประเสริฐแท้นี่ข้อสำคัญต่อจากนั้น นิมิตผ่านเข้ามานั้น จะเป็นอะไรเป็นสร้างเป็นเสียยักษ์หัวโมลีก็ตามทีเป็นเพศเป็นผีอันนั้นเป็นเรื่อง บุพเพศาสตร์ผู้บังเกิดขึ้นสอน นั่นแหละก็ศึกษาสักไล่ไต่ถามนั่นแหละสมบัติท่านท่องเที่ยวพบน้อยพบใหญ่ต่ำต่ำสูงสูงลุ่มลุ่มดอนดอน ให้รู้เห็นแจ้งชัดประจักษ์แล้วก็มีความเบื่อหน่ายในภพชาติสมบัติบุพเพปางก่อนโน้น เกิดขึ้นตั้งนับไปเท่านั้น ให้มันแจ้งจนสิ้นสงสัยแล้วจะเกิดความสังเวชสลดใจจนน้ำตาไหลแล้วจะได้ปัญญาความรอบรู้รู้รอบในภพชาติสังขารที่ผ่านมาแล้วน้อยใหญ่แปรปรวนเปลี่ยนแปลงสภาพอยู่เป็นนิจอันนี้ข้อสำคัญมันหมายให้มันแจ้งอดีตชาติปางก่อนแล้ว มันจึงสิ้นสงสัยจะไม่ได้ลูกๆคำๆต่อไปอีก ต่อจากนั้นก็น้อมจิตเข้ามาดูภพชาติสังขารปัจจุบันชาตินี้ภพนี้น้อมลงสู่ไตรลักษณ์อนิจจตาไม่เที่ยงเพราะไม่ได้ตามใจหมายเกิดขึ้นตั้งนับไปเท่านั้นทุกขตาก็เป็นทุกข์เพราะมันไม่เที่ยงเพราะมันแตกดับแปรปรวนเปลี่ยนแปลงสภาพอยู่เป็นนิจอนัตตาไม่ใช่เขาไม่ใช่เรานะถ้าเป็นอนัตตาตัวเราแล้วซ้ายก็คงจะไม่แปรปรวนเปลี่ยนแปลงคงที่ตามใจหมายแต่แล้วเจ้าสังขารเป็นอนัตตาอยู่เป็นนิจทางเขาและเราอยู่อย่างนั้นนั่นแหละเมื่อมาพิจารณาเห็นละน้อมลงสู่ไตรลักษณ์ลูกแจ้งประจักษ์อย่างนั้นจนถึงสภาพศูนย์ไม่มีอะไรเป็นเขาเป็นเรา ต่อจากนั้น จิตก็จะเบื่อหน่ายคลายความกำหนัด เพ่งพิจารณาจนศูนย์ไม่มีอะไรเป็นเขาเป็นเราจิตก็ยึดดาบเพชรและสติกับปัญญาเป็นดาบเพชรถอนอาสวะเคียงดองน้อยมาก แล้วแต่บุญมาวาสนาทรงถ้าบุญน้อยควรที่จะถอนได้3ถ้าบุญพระปานกลางก็จะถอนได้5ถ้าบุญใหญ่บุญหลักพักใหญ่อินทรีย์แก่แล้วบารมีเต็มแล้วก็จะถอนได้ทั้ง10เมื่อถอนได้10แล้วนั้นก็ดีเลิศประเสริฐแท้ถึงไม่ได้ถึง10ก็ดีมากอันนั้นแหละข้อสำคัญมันหมายเมื่อถอนสังโยชน์เชียงดองอาสวะเชียงลอยลัดผูกมัด นำดวงจิตให้สมองมีภพมีชาติไม่วันจบสิ้นได้ นั่นแหละก็หมดเหตุหมดปัจจัยในการท่องเที่ยวต่อไปเท่านั้นจิตนั่นก็เหมือนกันกับ พระจันทร์ยังท้องฟ้าวันเพ็ญยังท้องฟ้าสว่างสนั่นอโลโกสว่างโลกทั้งวันคืนอันนี้ข้อสำคัญมันหมาย อันนี้แหละข้อสำคัญมันหมายฉะนั้นพระโยคาวาจรเจ้าทั้งหลาย เมื่อท่านมาเจริญสมถกรรมฐานเดินจงกรมเดินภาวนานั่งสมาธิอดนอนผ่อนอาหารอันนี้เป็นการฝึกจิตฝึกกายฝึกจิตให้เข้าเป็นมรรคสมาธิกันแล้วก็ใช้ปัญญาวิจัยหาเหตุผลภพชาติสังขารขันธ์สี่ขันธ์ห้าน้อมลงสู่ไตรลักษณ์อนิจจตาขันธ์ห้าไม่เที่ยงรูปปังอนิจจังรูปไม่เที่ยง เวทนานิจจาเวทนาไม่เที่ยงสัญญานิจจาสัญญาความจำได้หมายรูปก็ไม่เที่ยงสังขารานิจจาสังขารทั้งหลายก็ไม่เที่ยง วิญญาณังนิจจังวิญญาณไม่เที่ยงนี่แหละไตรลักษณ์รูปปังทุกขัง เวทนาทุกขังสัญญาทุกขังสังขารทุกขังวิญญาณทุกขังเป็นทุกข์เพราะมันไม่เที่ยงรูปปังอนัตตารูปเป็นอนัตตา เวทนาอนัตตาสัญญาอนัตตาสังขารอนัตตาวิญญาณอนัตตา นั่นแหละอานนท์พิจารณาแล้วพิจารณาเล่ารูปเปรียบเหมือนต่อมน้ำอานนท์ธรรมดาว่า รูปจะเป็นของหยาบละเอียดในกามภพนะ มีกิเลสของหัวใจอยู่เกิดขึ้นแล้วตั้งดับไปเท่านั้นให้เพ่งพิจารณาเห็นว่าเปรียบเหมือนต่อมน้ำธรรมดามาต่อมน้ำมาได้ผลจากบนฟ้ามากระทบน้ำข้างล่างมันก็ไข่ขึ้นเป็นพองๆแล้วก็ดับไปเท่านั้นอันนี้สันใด รูปร่างกายก็เห็นเพียงสันนั้นอย่าเพิ่งสัญญาหมายมั่นว่าเป็นเขาเป็นเรารูปร่างกายนี่เห็นว่าเป็นปัจจัยที่อาศัยชั่วคราวไม่นานหนอก็ส่งเข้าไปกับโลกเท่านั้นไม่นานหนอก็แก่เจ็บตายเป็นสมบัติของโลกฝังไว้กับโลกเอาไปเลยไม่ได้ มาใส่ใหม่เห็นเพียงแค่นั้นมันจึงจะพอใจทำคุณงามความดีต่อไปได้แต่นั้นใจนั้นจึงจะไม่หวั่นไหวทำความเพียรเพียว่าเจ้าชนะกิเลสธาตุขันธ์อยู่เป็นนิจเพราะกิเลสธาตุขันธ์นั้นเอาเปรียบเอารัดเอาแพ้เอาชนะมาทุกภพทุกชาติไม่จบสิ้นนี่ข้อสำคัญมั่นหมาย นั่นแหละเวทนาเปรียบเหมือนขึ้นน้ำธรรมดามาขึ้นน้ำมาเป็นขึ้นมันก็หมดไปเท่านั้นอันนี้สันใดเวทนาสุขทุกข์เฉยๆเกิดขึ้นตั้งดับไปเท่านั้นอานนท์จงพิจารณาเห็นเพียงแค่นั้นนี่แหละพระโยคาวจรจักทั้งหลายเห็นเป็นเพียงแค่นั้นสัญญาอนิจจาสัญญาไม่เที่ยงเป็นทุกข์อนัตตานั่นแหละได้แล้วก็ไฟหลงเปรียบเหมือนเปลวไฟนะเปลวไฟนั้นมันลุกโพลงอยู่มันก็วอนยับยับไปอยู่วาบอย่างนั้นหรือเห็นพยับแดดฤดูร้อนเดือนสี่เดือนห้ามองสายตาลงไปกลางทุ่งว่างๆมันก็วอนยับยับแล้วก็ดับไปเท่านั้นอันนี้สันใดสัญญาอนิจจาไม่เที่ยงนั่นแหละสังขารานิจจาสังขารทั้งหลาย จะเป็นอุปตินกสังขารสังขารที่ไม่มีใจคลอง เลื่อนรถเลียนเจียนล้อนะรถเลียนเจียนล้อต้นไม้ภูเขาทวันลุกธาตุวิหารอารามก็ดีนั่นแหละละเอียดเป็นนิรตามเกิดขึ้นแล้วตั้งดับไปเท่านั้นอนุเป็นปฏินกสังขารสังขารที่ไม่ใจคลองละเอียดเป็นนิรตามนับตั้งแต่กามภพไปถึง รูปภพอรูปภพลงถึงยมโลกก็ดี สังขารทั้งหลายเหล่านี้เกิดขึ้นตั้งนับไปเท่านั้นเห็นเพียงแค่นั้นนั่นแหละเปรียบในหนึ่งเปรียบเหมือนกันกับต้นกล้วยธรรมดาว่าต้นกล้วยนั้นผู้หลุดต้องการจะได้แก่นของต้นกล้วยนั้นมาทำเป็นเสาไม้เสาเรือนนั้นถือผ้าไปป่ากล้วย ไปปั๊มลงฟันถากฟันเข้าไปมีแต่หยดทั้งต้นอันนี้สันใดสังขารร่างกายก็สันนั้นอันนี้ข้อสำคัญมั่นหมายนั่นแหละหรือสภาพที่เกิดกับใจทำใจดีบ้างชั่วบ้างก็ได้แก่กิเลสนั่นแหละกิเลสมันเป็นของควรปั่นและทำใจเราร้อนและมืดหนาวเย็นอดหิวกระหายอยู่เป็นนิดและธาตุขันธ์ก็พร้อมกันเข้าบรรดาในจิตใจเมามืดมนทุกอย่างเกิดขึ้นเผาผลาญให้เลิกลานเล่าร้อนอยู่เป็นนิดอันนี้สันใดเห็นเพียงแค่นั้นด้วยปัญญาอุบายแยกแยะให้มันถึงใจให้มันฉลาดอย่าทำใจโง่ โง่แล้วจะมาได้ตนนะเป็นเหตุให้เป็นดวงจิตอนาถาหาที่พึ่งไม่ได้เร่ร่อนสัญจรไปสู่ภพน้อยภพใหญ่อย่างนั้นนั่นแหละวิญญาณังอนิจจังวิญญาณก็ไม่เที่ยงเกิดขึ้นดับไปเท่านั้นเปรียบเหมือนหมอเล่นกลถนนสี่แพร่งธรรมดาว่าถนนสี่แพร่งนั้นบุรุษไปมาทางสี่ทิศมาเห็นหมอเล่นกลแล้วก็หลงมายาสาไถของหมอเล่นกลนั้นอันนี้สันใดถนนสี่แพร่งนั้นได้แก่ธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟนั่นแหละถนนสี่แพร่ง นั่นแหละน้อมว่าอันนี้จะตาไม่ใช่เขาไม่ใช่เราเห็นจริงแจ้งสัตว์อย่างนั้นน้อมลงสู่ไตรลักษณ์อันนี้จะตาไม่ใช่เขาไม่ใช่เรานี่แจ้งสัตว์นั่นแหละพระโยคาวจรทั้งหลายเห็นเป็นอย่างนั้นก็เบียร์ในภพชาติสังขารเบียร์ในในขันธ์ห้า ขันธ์ห้าไม่เที่ยงเป็นทุกตาขันธ์ห้าเป็นพระหนักพระฮาโลจะพุทธโลโลกคือหมู่สัตว์ แบกพระไปแบกพระหนักไปอยู่เมื่อไรจะปล่อยวางนะถ้าไม่ได้มาเจริญสมถะธรรมวิปัสสนาธรรมเมื่อไรนั่นแหละก็ไม่มีโอกาสที่จะปล่อยวางพระได้ต้องเป็นเหตุพระดานังทุกขังโลเกแบกพระหนักไปอย่างนั้นอันนี้นัตถิขันธสมาทุกขาทุกเอื่นหมื่นแสน จะเสมอแม่นเหมือนขันธ์ห้าไม่มีหรอกพระโยคาวจรทั้งหลายเห็นเป็นอย่างนี้นั่นแหละพระราดานังทุกขังโลกเกเป็นทุกข์ในโลกหาทุกข์ใดที่เสมอเหมือนไม่มีอันนี้ข้อสำคัญผู้มาเจริญสมถกรรมฐานเดินยืนนั่งอดนอนผ่อนอาหารพิจารณาแล้วพิจารณาเล่าขันธ์ห้าน้อมลงสู่ไตรลักษณ์เห็นแจ้งประจักษ์จนถึงสภาพศูนย์ไม่มีอะไรเป็นเขาเป็นเราหมดเสียสิ้นก็เรามาอยู่กับของตายของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นตานั่นแหละ แล้วจิตนั้นก็เบียดหน่ายคลายความกำหนัดลื้อถอนด้วยปัญญา ถอนอาสวะเครื่องดองออกจากจิตได้เมื่อถอนออกได้แล้วนั่นแหละนี่ตัวจิตนี่ตัวธรรมเกิดแล้วที่จิตเป็นจิตผ่องแผ้วเบิกบานเลื่อมใส ภพน้อยภพใหญ่พ้นไปแล้วพ้นไปแล้ว จากสัตวโลกสัตวะเป็นว่าแปลว่าเป็นผู้คล้องอยู่ด้วยกิเลสและความหลงโลภหลงอสาตัณหาไม่มี พ้นไปแล้วจากความเป็นเปรตเจวตะสงสารการท่องเที่ยวยืดยาวข่าวไกลลึกหนักกว้างหนักหาประมาณไม่ได้ไม่มีอยู่ที่จิตนั้นพ้นไปแล้วจากเกตเป็นพเนจรพเนก็ไปโยไม่มีพ้นไปแล้วจากสัมภเวสีจิตไปสู่ภพน้อยภพใหญ่ไม่มีเพราะสมบัติของโลกวัฏทุกข์ทำลายหมดสิ้นแล้วด้วยการเจริญสมถะธรรมิปัสสนาธรรมข้ายำเสียให้หมดเสียสิ้นแล้วก็หมดทุกข์โทษภัยน้อยใหญ่ในวัฏสงสารเท่านั้นเองอันนี้ข้อสำคัญมั่นหมาย ฉะนั้นเราท่านทั้งหลายเมื่อได้ยินได้ฟังแล้ว จงโอปนายโกนมาที่ใจใคร่ในธรรมะ ธรรมะปฏิปตินำไปประพฤติวัดปฏิบัติเดินจงกรม บูชาพระพุทธธรรมประสงค์เอาบนเดินจงกรมฝึกจิตอบรมจิตสอนจิตทรมานจิตให้จิตมีสติให้มีจิตมีปัญญาบูชาพระพุทธธรรมประสงค์เอาบุญเดินจงกรมบำเพ็ญบำอิสีห้าให้เต็มขึ้นสร้างสมว่ามีธรรมเกิดขึ้นบูชาพระพุทธธรรมบูชาคุณบิดามารดาผู้บังเกิดเกล้านั่นแหละ จะเป็นผู้ล่วงพ้นทุกข์เสียได้นอกจากนั้นก็เป็นสิ่งที่ไม่ผิดหวังนั่งสมาธิอดนอนผ่อนอาหารขยำเข้าอีกพิจารณาภพชาติสังขารรวบรัดเข้าอีกผลสุดท้ายทุกสิ่งทุกอย่างก็คอยที่จะเป็นไปเท่านั้นแต่เท่านั้นไปก็จะเป็นผู้เจริญงอกงาม ไพบุญพ้นสุขในศาสนาธรรมะคำสอนพระเจ้าทุกวาติการ นัยยะดังมันิทัศนามาก็สมควรแก่กาลเวลาขอยุติการไว้แต่เพียงนี้